นะครับเมื่อวานนี้เราเน้นยูฟ่ายูฟ่าแม่งมาเต็มเลยนะครับโอ้โหเริ่มจากคู่แรกแอตมาดริดเป็นไงข้ามกำแพงไหมนะครับโอ้ไม่พูดเยอะนะแล้วเป็นไงลิวนะครับกับสตอมการ์ดผมบอกแล้วว่าสตอมการ์ดไม่ธรรมดานะแล้วก็แมนซิตี้ขี้เซายังไม่ตื่นจริงๆนะครับเรียบร้อยพระรองยูเว่ก็ชนะไป สองศูนย์แม่นึกว่าจะ หนึ่งหนึ่ง นะสุดท้าย สองศูนย์ ตามคาดนะครับและส่วนบาร์เซโลนาอาร์เซนอลนะครับเฟยนูร์ดนะครับแหม ไม่พูดเยอะแล้วกันถือว่าแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับแล้วก็วันนี้เวลาสี่โมงเดี๋ยวเราไปจับข่าวคุยกันก่อนเกมเริ่มนะครับวันนี้ค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวเราเจอกันหน้างานอีกทีนึงเอาละวันนี้คู่ที่ผมจะหยิบยกมาให้เนี่ยวันนี้จะเป็นทางด้านวิคตอเรียพันเซนวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างแมนยูไนเต็ดนะครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ยากมากนะที่วิคตอเรียพันเซนวันนี้จะเปิดบ้านและพลาดสามแต้มเพราะต้องบอกว่าฟอร์มช่วงหลังมานี้เจ็ดเกมของวิคตอเรียเนี่ยแม่งเก็บชัยมาตลอดเจ็ดเกมและเจอก็ไม่ได้ทีมขี้หมูขี้หมานะครับวันนี้เจอแมนยูบอกเลยไม่หวั่นบวกกับฟอร์มแมนยูสองเกมล่าสุดก็เพิ่งแพ้มาถึงสองนัดติดเลยวันนี้เล่นนอกบ้านยูโรป้าลีกอีกแล้วนะครับวันนี้โอกาสที่แมนยูจะแพ้หรือว่าทำได้เพียงแค่เสมอค่อนข้างเยอะวันนี้ผมขอรองหนึ่งปอนะวิคตอเรียไปก่อนแล้วก็มองสูงสองเจ็ดห้าไว้ก่อนแล้วกันนะอย่างน้อย สองหนึ่ง วันนี้มีให้เห็นเป็นอย่างต่ำนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปวินัยไม่พลาด <coughs> สี่โมง เจอกันวันนี้ผมกรเนอร์ขอตัวลาไปก่อน ดีครับ